สวัสดีครับ เรื่องดังหลังข่าว Special กับทีมโฆษกรัฐบาลอยู่กับออฟปฏิพัทธ์ เข็มทิศนะครับ วันนี้พุธที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับทักทายคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ทั้งทางทีวีช่อง สอง เอ็น บี ที ทู เอช ดี และช่อง สิบเอ็ด เหนือกลางอีสานใต้ และสามารถรับฟังผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ พร้อมกันทุกเครือข่ายทั่วประเทศได้เลยนะครับ นอกจากนี้ยังสามารถติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ระบบ โอ ที ที พี อาร์ ดี ครับ รวมไปถึงช่องออนไลน์ Facebook YouTube TikTok ของ เอ็น บี ที ทู เอช ดี ของกรมประชาสัมพันธ์ และทุกช่องทางของไทยคู่ฟ้าติดตามชมได้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับ เรื่องดังหลังข่าวทุกวันพุธเนี่ยนะครับ ทุกปัญหามีทางออก หากสงสัยก็มีคำตอบครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทักทายพูดคุยแลกเปลี่ยนผ่านช่องทางคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ เอาละครับเรื่องดังหลังข่าว Special อย่างที่บอกไปทุกวันพุธจะเป็นพูดคุยกับทีมโฆษกรัฐบาลคุณผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านชัยวัชรงค์ท่านโฆษก ท่านรองโฆษกคารมพลพรกลาง ท่านรองโฆษกรัฐเกล้าสุวรรณคีรี แล้วก็ท่านรองโฆษกเกณิกาอุ่นจิตทั้งสี่ท่านจะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาพบเจอกับคุณผู้ชมนำเอาเรื่องราวดีๆมาประชาสัมพันธ์มาพูดคุยบอกเล่าต่อด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับเป็นคิวของรองพึ่งเกณิกาอุ่นจิตรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี วันนี้ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราครับ สวัสดีครับท่านรองพึ่งครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านรองพึ่งครับเป็นยังไงบ้างวันนี้เตรียมประเด็นอะไรมาพูดคุยกับผมกับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นประเด็นที่สังคมนะคะให้ความสนใจอย่างมากนะคะ เพราะว่าช่วงฤดูแล้วของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ
โอ้โห หลายคนตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยก็สงสัย เอ๊ะ ตอนนี้ฝุ่นเริ่มมาแล้วฝนมันหายไปแล้ว ฝุ่นก็เริ่มมาเหมือนฉากจอด้านหลังนี่เริ่มขมุกขมัว เอ๊ะ มันฝุ่นหรือควันหรือมันเมฆยังไง
อ่า
วันนี้มาคุยกันเรื่องนี้
ค่ะ
เพราะว่าหลายเรื่องก็เรื่องนี้มันเป็นเหมือนภัยประจำทุกปี
ค่ะ
นะครับ อย่างเมื่อเช้าผมก็เช็คดูนะคุณผู้ชมท่านลองพึ่งว่าสภาพอากาศเนี่ยมันเริ่มมันมีสีส้มมาแล้ว
อืม
สีส้มหมายความว่าอาจจะอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้ว
ค่ะ
พื้นที่ภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพแล้วก็ภาคอีสาน
ค่ะ
ไม่ว่าทุกปีเนี่ยฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มันเพิ่มขึ้นตลอด มันทำไมถึงเพิ่มขึ้นตลอดพึ่งฮะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อยากจะให้เข้าใจก่อนว่ากิจกรรมของมนุษย์เนี่ยนะคะ สามารถเป็นต้นกำเนิดของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยค่ะ
อืม
มันมีปัจจัยหลายอย่างนะคะ ที่ทั้งคุมได้แล้วก็คุมไม่ได้นะคะ
ครับ
อย่างคุมได้นะคะ เช่น ยานพาหนะ ระบบการขนส่งต่างๆนะคะ หรือว่าการเผาในพื้นที่เกษตรนะคะ
อืม
ไฟป่าหรือว่าโรงงานอุตสาหกรรม รวมถึงหมอกควันข้ามแดนเนี่ยนะคะ
ครับ
เป็นเรื่องที่สามารถควบคุมได้
อืม
แต่ก็ยังมีปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้นะคะ เช่น สภาพภูมิอากาศ ความกดอากาศ ความชื้นต่างๆเนี่ยค่ะ มันทำให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ เอ่อ ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่า ในเรื่องของเกษตรเนี่ย
ครับ
ช่วงนี้ก็จะบอกว่าเออเกษตรหรือว่าไฟป่าเนี่ยทำให้มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าเยอะ
อืม
แต่อยากจะบอกว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดจากการเผาไหม้พื้นที่เกษตรนะคะรวมถึงไฟป่าเนี่ยเป็นแค่ช่วงฤดูกาลเท่านั้นค่ะ
อืม
สาเหตุใหญ่ๆนะคะก็คือเรื่องของยานพาหนะนะคะแล้วก็เรื่องของโรงงานอุตสาหกรรม
ครับ อืม
เนี่ยที่โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยที่มีการปล่อยเอ่อมลพิษเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
ครับ
จะเห็นได้ว่าประเทศไทยของเรานะคะมีโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ แสนสองหมื่นถึงแสนสี่หมื่นโรงงาน
โอ้โฮ ครับ
ค่ะแต่ว่ามีใช่ค่ะแต่ว่ามีประมาณ
เยอะเลยทีเดียว
เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น กว่าแห่งนะคะที่ปล่อยมลพิษตรงนี้นะคะตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะแล้วฝุ่นเนี่ยค่อนข้างเล็กมากๆเล็กที่ขนาดว่าไปไกลได้ถึง
อืม อืม
สองร้อยถึงสามร้อย กิโลเลย
โอ้ มันพัดไปตามลมไปตามอะไรใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะใช่แล้วก็ฝุ่นเนี้ยค่ะมันเข้าไปถึงเนื้อเยื่อปอดแล้วก็เส้นเลือดนะคะมันทำให้เล็กมากจนเข้าไปได้ง่ายอะค่ะทั้งนี้นะคะแต่ว่าปัญหาต่างๆเนี่ยฝุ่นเนี่ยไม่ใช่เป็นเฉพาะบ้านเรานะคะ
อืม ครับ
อยากชี้ให้เห็นว่าปัญหาของฝุ่นนั้นเป็นวิกฤตการณ์ทั่วโลกค่ะ
อืม
นะคะเพราะว่าทั่วภูมิภาคของโลกเนี่ยนะคะคือมีค่าเฉลี่ยความหนาแน่นของฝุ่นพิษเนี่ยถึง สามสิบสองจุดแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเลยนะคะ
อืม
ซึ่งเกินกว่าค่ามาตรฐานขององค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยกำหนดไว้ถึง สอง เท่าค่ะ
ครับ
รวมถึงขออนุญาตข้อมูลอีกนิดนึงนะคะเพราะว่าทีมนักวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยโมนาดของประเทศออสเตรเลียนะคะก็มีการทำศึกษาข้อมูลวิจัยด้านนี้พบว่าโหข้อมูลน่าตกใจมากๆเลยนะคะ
ครับ เป็นยังไงครับ
กว่าสองทศวรรษที่ผ่านมาค่ะ
อืม
เหมือนประชาชนที่ได้รับอากาศบริสุทธิ์เนี่ยมีเพียง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
โอ้โฮ น้อยมาก ๆ เลยอะ
ใช่ค่ะเปรียบเทียบก็เหมือนกับว่าหนึ่งในหนึ่งแสนคนเนี่ย
อืม ครับ
เท่านั้นที่จะแบบได้รับอากาศบริสุทธิ์นะคะ
เออ จากทั้งโลกเนี่ยนะ
เออ ใช่ค่ะ
ซึ่งถือว่าน่าเป็นห่วงจริง ๆ และ
ใช่
รัฐบาลเป็นโจทย์ไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลไทยคุณผู้ชมเป็นโจทย์อย่างที่ท่านรองพึ่งบอกว่ามันเกิดขึ้นทั้งโลก
ใช่ค่ะ
แล้วฝุ่นเนี่ยมันมากับเมืองใหญ่ ๆ การจราจรคับคั่งไอ้ที่คนเราจุดไฟหรือไม่ก็เครื่องยนต์สันดาปอะไรพวกนี้ แล้วมันก็ไปกับช่วงฤดูกาลวันไหนฤดูไหนลมมันพัดน้อยพัดมาก เราก็ควบคุมไม่ได้
ใช่ค่ะ
นี่ก็คือสาเหตุที่ไปที่มา แล้วเรื่องของฝุ่นมันไม่ใช่ภัยเฉพาะประเทศไทย มันเป็นภัยของคนทั้งโลก
ใช่ค่ะ
และรัฐบาลเราเองก็น่าจะลุยกันเต็มที่แหละรอบนี้
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนจะไปลุยกันครับ เรื่องการแก้ไขปัญหาฝุ่น อยากให้ท่านรองพึ่งเล่าให้ฟังหน่อยว่า เอ๊ะ มาตรฐานเวลาประชาชนจะดูว่าอากาศดีอากาศไม่ดี เรามีเครื่องมือเรื่องดูไอ้อัตราพวกอากาศดียังไงบ้างไหมฮะ
ค่ะก็มีสามารถดูได้ที่แอปโฟไทยนะคะซึ่งเมื่อเช้าเพิ่งก็เปิดดูเหมือนกัน
อืม ครับเป็นไงฮะ
ตอนแรกก็นึกว่าแบบเออหมอกลงหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าช่วง
<chuckles> ครับ
สองสาม วันนี้อะค่ะก็อาจจะแบบมีค่าของฝุ่นเยอะหน่อยแต่ว่าสองวันก่อนเนี่ยก็คืออากาศค่อนข้างเคลียร์มากๆเลยนะคะ
อืม ครับ
ทีนี้คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมของไทยนะคะก็ เอ่อมีการกำหนดเกณฑ์มาตรฐานใหม่นะคะ
อืม
เพิ่มความเข้มข้นเพื่อสุขภาพของคนไทยมากขึ้น
ครับ
โดยเมื่อวันที่หนึ่ง มิถุนายนนะคะ ก็มีการปรับค่าให้ไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า
อืม
ลูกไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ ซึ่งก่อนหน้าเนี่ยก็ตั้งไว้ถึง ห้าสิบ นะคะ
ครับ
ทีนี้เราก็ใช้สัญลักษณ์เนี่ยค่ะ เรื่องของสีในการเป็นเกณฑ์นะคะ อยากให้รู้ว่าสีเหลืองเนี่ยคือค่าปกตินะคะที่ปลอดภัยนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดสีฟ้าสีเขียวเนี่ยก็คืออากาศดีมากๆนะคะแต่ถ้าว่าเริ่มส้มเริ่มแดงเมื่อไหร่เนี่ยถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆนะคะก็อยากให้
อ่า ครับ
เพื่อเมื่อเมื่อเจอแบบสีแดงสีส้มเนี่ยอาจจะงดกิจกรรมข้างนอกเนาะ
ครับ
อาจจะงดกิจกรรมข้างนอกไปก่อน
ถ้าเห็นสัญญาณมันเอาเหลืองแดงส้ม ถ้าเห็นมาเรื่อยๆจะเป็นส้มแล้วหยิบหน้ากากขึ้นมาใส่ไว้ก่อน เวลาจะออกไปไหนมาไหน
ใช่ค่ะ
หรือแม้แต่จะหาอุปกรณ์ในการป้องกัน ถ้าแดงปุ๊บเนี่ยไม่ต้องไปทำกิจกรรมภายนอกแล้วเพราะอากาศมันไม่ดีเหมือนปีที่แล้วเราเคยเห็นในพื้นที่ภาคเหนือบางจังหวัดเนาะมันแดงแบบเรื่อยๆเลยนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ก็เนี่ยแหละค่ะ
อืม
อ่าแล้วก็
ก็เป็นเรื่องของ วิธีการดูว่าอากาศมันเป็นยังไง แล้วก็เกณฑ์ต่างๆ
ใช่
เราชุบแป้งทอดขึ้นมาใช่ไหมฮะที่
ใช่ค่ะ <chuckles>
เกณฑ์เดิมเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เข้มข้นว่าระดับมันเท่านี้เท่านั้น การที่คุณผู้ชมไปดูแอป แอร์ โฟร์ ไทยเนี่ยเห็นสีมันเข้มขึ้นกว่าทุกปี
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามาตรฐานเราปรับขึ้น
ใช
เพื่ออยาก่ให้ส่วนที่เกี่ยวข้องนี้เขาแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะภาคเอกชนด้วย ภาครัฐบาลก็ดูแลกันด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วรัฐบาลเราทำอะไรกันอยู่จ๊ะเวลานี้
อ่า
พี เอ็ม สองจุดห้า จะมาแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะอยากให้เห็นว่าจริงๆรัฐบาลเนี่ยได้ให้ความสำคัญตั้งแต่ปี หกสอง นะคะตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วแล้ว
ครับ อืม
มีการเสนอให้เป็นวาระแห่งชาติตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ
ครับ
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการทั้งศึกษาเนาะได้ข้อมูลมาว่าเออยังไงเพราะว่าตอนนั้นน่ะมันเป็นเรื่องใหม่มีการเผาในที่โล่งหรืออะไรยกระดับการควบคุมการไฟป่าอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นมากมายนะคะซึ่งต่อมาเนี่ยจนถึงรัฐบาลปัจจุบันนะคะ
อืม ครับ
ก็ยังให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เช่นกันนะคะแต่จะเห็นได้ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยช่วงโควิดเนี่ย
อืม อืม
เอ่อค่าของฝุ่นเนี่ยทำไมลดลง
อืม <chuckles>
นั่นก็คือการแก้ปัญหาอย่างหนึ่งนะคะก็คือเหมือนกับว่าการปัญหาหลักอะก็คือการใช้รถบนท้องถนนที่หนาแน่นใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ช่วงโควิดเนี่ยมันเป็นเรื่องของ work from home
อืม
ช่วงนั้นเนี่ยก็คือสามารถแก้ปัญหาให้ได้
อืม
ค่าของฝุ่นเนี่ยก็จะเริ่มเคลียร์มากขึ้นนะคะ
ครับ
ก็ถือว่าแบบเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ถ้าเกิดใช้รถน้อยลงเนี่ยก็อาจจะทำให้อากาศดีขึ้นด้วยนะคะ
อา
ทีนี้รัฐบาลนี้นะคะก็ให้ความสำคัญมากๆกับเรื่องอากาศที่สะอาดให้คนไทยมีสิทธิ์สามารถสูดดมอากาศที่สะอาดได้นะคะ
ครับ
แล้วรวมถึงนะคะ ท่านยังได้ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้ให้ความสำคัญมากๆนะคะรวมถึงท่านคณะรัฐมนตรี
ครับ
และก็ท่านรองนายกรัฐมนตรีพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณนะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นทั้งรองนายกแล้วก็เป็นเจ้ากระทรวงของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะท่านก็ได้นำเสนอเรื่องของพรบอากาศสะอาดหรือว่ามีการตั้งคณะต่างๆนะคะที่มาควบคุมดูแลแก้ไขปัญหาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในเรื่องนี้ค่ะ
อืม ครับ เมื่อครู่เราได้เห็นสถานการณ์ที่ท่านรองพึ่งเล่าให้ฟังว่าสถานการณ์โลกก็น่าเป็นห่วง
ค่ะ
และสถานการณ์ในไทยอะเรื่อง PM สองจุดห้า
ค่ะ
ในรอบเอาใกล้ๆเรานี้ปี หกห้า หกหก หกเจ็ด
ค่ะ
ตอนนี้มันเป็นยังไงครับ ถ้าถ้าเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังหน่อย
ได้ค่ะก็อย่างที่สแกนปัญหามานะคะก็จะพบว่าฝุ่นละอองในภาคเหนือเนี่ยจะพบมากหน่อยนะคะเพราะว่าเป็นสภาพอากาศค่อนข้างปิดนะคะแล้วก็
ครับ อืม
ไปสแกนดูแล้วเนี่ยพบว่าจุดร้อนจากการจราจรนะคะหรือว่าเอ่อเกิดอากาศแล้งเนี่ยก็จะมีไฟป่าเพิ่มมากขึ้นนะคะ
อ่าครับ
รวมถึงพื้นที่เกษตรก็อย่างที่บอกเป็นช่วงฤดูนะคะ
ครับ
ทีนี้พอมุ่งเน้นในการแก้ไขปัญหาเราพบละว่า สิบเจ็ด จังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็
อืม
ห้า จังหวัดปริมณฑลรวมถึงกรุงเทพเนี่ยก็คือหนาแน่นหน่อยเราก็จะมุ่งเน้นแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดนะคะแต่ว่าข้อมูลจากวันที่หนึ่งมกราคมถึงเมื่อสามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
อ่าล่าสุดเลย
ใช่ก็จะพบว่าสามจังหวัดที่อากาศอาจจะแย่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ส่วนใหญ่จะอยู่ภาคเหนือก็มีที่น่านนะคะเก้าสิบหกวัน
มีที่ไหน อืมครับ อืม
สุโขทัยแปดสิบสองวันแล้วก็ลำปางนะคะแปดสิบเอ็ดวัน
อืม น่าน สุโขทัย ลำปาง
ใช่ค่ะแต่ว่ามีอากาศที่ดีนะคะสามจังหวัดนะคะก็จะจังหวัดตรังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะแล้วก็จังหวัดภูเก็ต
อืม ครับ อ่า โอ้ ชายทะเล อากาศสดชื่น
อ๋อใช่ไหมคะ
ครับผม ก็จะเป็นสถานการณ์ภาพรวมแต่เราเห็นแล้วว่าพอเราเก็บข้อมูลมา
ค่ะ
เราก็จะรู้ว่าจุดโฟกัสไหนเป็นจุดที่น่าเป็นห่วง
ค่ะ ค่ะ
และทางภาครัฐจะได้เข้าไปแก้ไขและไปช่วยดูแลโดยเฉพาะถ้าอยู่ภาคเหนืออากาศมันปิด เจอทั้งเทือกเขา เจอทั้งการทำการเกษตรที่มีการเผาเพื่อการเกษตรบ้างเนี่ย
ค่ะ
วิธีการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ของรัฐบาลเอง แก้ยังไงล่ะครับ ทีนี้ปี หกเจ็ด ที่เราทำกันอยู่ที่เราจะทำกันด้วยเนี่ยฮะ
ค่ะซึ่งที่ท่านนายกได้ตั้งท่านพัชรวาทนะคะท่านรองนายกนะคะให้เป็นประธานคณะกรรมการจัดการปัญหามลพิษทางอากาศเพื่อความยั่งยืนนะคะ
อืม
ซึ่งมีประชุมกันไปครั้งแรกนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ
อ๋อ ครับ
ซึ่งหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นนะคะได้เข้ามาดำเนินงานแล้วก็เตรียมแผนงานนะคะซึ่งท่านก็ได้ เอ่อเหมือนให้ภารกิจนะคะในการดำเนินงานรวมถึงให้มีการรายงานความคืบหน้าทุกๆสามสิบวันด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะก็จะมีหลายหน่วยงานมากเลยที่เห็นว่ามันเป็นมาตรการเร่งด่วนนะคะสนองนโยบายรัฐบาลนะคะแต่ว่าก็ทุกหน่วยงานก็พร้อมใจค่ะเช่นกระทรวงมหาดไทย
อืม อืม ครับ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์กระทรวงพลังงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ก็เป็นเป็นเรื่องที่ทุกๆภาคส่วนเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ให้ความสำคัญนะคะเช่นกระทรวงพลังงานเนี่ยเดี๋ยววันที่หนึ่งมกราเนี่ยนะคะปีหกเจ็ดปีหน้าเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะผลิตและจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็จะมีผลบังคับใช้ตามมาตรฐานยูโรไฟว์ด้วย
โอ้
ค่ะ
ก็จะเป็น ไม่ได้ก่อมลพิษตามมาตรฐานนะครับ
ค่ะ
ก็ควบคุมมลพิษจากการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเอง
ใช่ค่ะ
เพราะกระทรวงพลังงานเขาจะมีข้อกำหนดออกมา แล้วก็มีหลายกระทรวงอย่างที่ท่านรองพึ่งบอกไป เราก็รอดูกันต่อไปว่าเขาจะดูแลยังไง แล้วเรื่องของยูโรโฟร์ยูโรอะไรพวกนี้
ค่ะ
มาตรฐานเหล่านี้มันส่งผลดีต่อประเทศเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าลองเทียบดูนะคะ ทุกวันนี้เราใช้ยูโรโฟร์นะคะ แต่ว่าถ้าเราใช้ยูโรไฟว์เนี่ย ตอนนี้รัฐบาลก็ให้เพิ่มความเข้มงวดนะคะให้ราคาเนี่ยสามารถเทียบเหมือนราคาปกติได้เลยนะคะ
อืม อื
แล้วก็
ม
แต่ว่าสามารถลดฝุ่นละอองได้ถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับ
นะคะ แล้วก็แนวทางในการสนับสนุนแล้วก็ลดฝุ่นนะคะ อีก สาม แนวทางนะคะ ก็เช่นเปลี่ยนสิ่งที่จะถูกเผาไหม้ให้เป็นรายได้นะคะอ่า
อ่า
แล้วก็ลดปริมาณฝุ่นของรถบรรทุกยานพาหนะทั้งหมดนะคะแล้วก็รวมถึงลดปริมาณฝุ่นของภาคธุรกิจที่อุตสาหกรรมและก่อสร้างที่เมื่อกี้ที่เรียนไปนะคะ
ครับ ครับ
รวมถึงในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ
เมืองหลวงของเรา
อ๋อใช่ เพราะว่าก็ได้มีการมีโครงการคลินิกรถนะคะ ซึ่งลดฝุ่นด้วย ตรงนี้นะคะก็ได้ให้ความร่วมมือกันนะคะกับผู้ผลิตแล้วก็ผู้จัดจำหน่ายนะคะ มีการตรวจเช็คสภาพเครื่องยนต์ฟรีนะคะ
ครับ
ลดค่าน้ำมันค่าแรงนะคะ
อืมอืม
ค่าอะไหล่นะคะ รวมถึงนะคะเนี่ยเริ่มแล้วนะคะ เมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนไปถึง สามสิบ เมษายนปีหน้า
โอ
ทั่วประเทศค่ะ
้ ใครมีรถที่อายุการใช้งานเยอะไปเข้าคลินิกได้อันนี้ในกรุงเทพมหานครใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าเรื่องการลดค่าเอ่อค่าค่าน้ำมันค่าแรงค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั่วประเทศค่ะ
อ่านี่ทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ แล้วก็ในส่วนที่สองนะคะก็คือเป็นการขอความร่วมมือนะคะ ให้ทั้งปตท.แล้วก็บางจากนะคะ
อ่า
เนี่ยค่ะที่บอกว่านำน้ำมันกำมะถันมาจำหน่ายในราคาปกติกำมะถันต่ำนะคะมาจำหน่ายในราคาปกติค่ะ
ครับ อืม
รวมถึงกระทรวงสาธารณสุขนะคะหรือกรมอนามัยต่างๆมีปฏิบัติการนะคะแผนปฏิบัติการเพื่อรับมือเรื่องสุขภาพ
ครับ
เปิดศูนย์ป้องกันต่างๆรวมถึงกระทรวงคมนาคมที่ว่าขนส่งทางบกเช็คไปตรวจเช็คควันดำนะคะซึ่งเมื่อวันที่หนึ่งตุลานะคะถึงยี่สิบสองพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยตรวจควันดำทั้งสิ้นไปแล้วนะคะ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า คันค่ะ
ครับเป็นยังไงบ้าง
แต่ว่า พบรถที่ห้ามใช้แล้วเนี่ยถึงหนึ่งร้อยสามคันด้วยกันค่ะ
โอ้โหแสดงว่าดำกันเยอะเลยทีเดียวแหละ
ใช่ค่ะก็เนี่ยเป็นปัญหาเลย
อืม ครับก็อยากให้มันเหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็เป็นกำลังใจให้กับภาคส่วนต่างๆที่เขาทำงานสู้กับฝุ่น PM สองจุดห้า ด้วยพอเราเห็นมาตรการออกมาหลายมาตรการแบบนี้เป้าหมายที่วางไว้เราอยากจะไปถึงเป้าหมายเส้นชัยอะไรยังไงรัฐบาลมองวางไว้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะก็คืออาจจะขออนุญาตยกเคสนิดนึงว่าในต่างประเทศนะคะในหลายๆประเทศที่ค่าของฝุ่นเยอะแต่ว่าก็มีบางประเทศเนี่ย
ครับ อืม
ที่เขาสามารถแก้ปัญหาเรื่องฝุ่นได้แล้วนะคะ
อ่า
ยกเคสนิดนึงค่ะก็คือเขาใช้มาตรการ low emission zone ค่ะ
อืมคืออะไรฮะ
อ่า low emission zone นะคะก็คือเป็นการ เอ่อจำกัดนะคะ แล้วก็บังคับเขตที่มีมลพิษสูง
อืม
สมมติเวลาเร่งด่วนหรือมลพิษที่มันหนาแน่นน่ะนะคะ
ฮะ
รถที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะหรือว่าปล่อยพวกควันพวกนี้มาเยอะๆเนี่ยเข้ามาในระยะเวลาเร่งด่วน
อืม ครับ
เนี่ยเขาก็จะมีการแบบจำกัดรถนะคะ และก็อย่างที่ลอนดอนนะคะก็มีการเก็บเงินเนาะ
อืม ครับ อืม
มีการเก็บเงินซึ่งค่อนข้างแพงมากเลย
ถ้ารถคุณก่อมลพิษคุณต้องจ่ายตังค์เพิ่ม
ค่ะ ใช่ ถ้าเกิดเข้ามาในเขต low emission zone นี้นะคะ
อืม
รวมถึงเนี่ยนะคะที่ปักกิ่งนะคะ
ครับ
ใช้มาตรการเนี่ยจากที่เขามีค่าของฝุ่นเนี่ยเกินมาตรฐานถึงสามเท่าเนี่ยทุกวันนี้คือลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลย
ครับ
นะคะ
เออ เห็นว่าจีนเนี่ย แต่ก่อนเราดูการ
ใช่
เนาะว่าฝุ่นเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวนี้ไม่เห็นแล้วนะ
ใช่ค่ะก็แบบ
อากาศสดชื่นขึ้นเยอะ
ใช่เลยค่ะแล้ว
ก็มีมาตรการเหล่านี้ขึ้นมานั่นเอง
ใช่ค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะ ก็ต้องดูบริบทของเมืองไทยด้วย
อ่า เมืองไทยเราก็ไม่ได้เหมือนกันกับทุกประเทศใช่ไหม
ใช่ไหมคะ ใช
แล้วเมือง่ไทยเราจะวางยังไง
ใช่ ก็ถึงบอกว่าเราเนี่ยมีความตั้งใจมีความจริงใจที่จะแก้ไขปัญหาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งอย่างที่บอกนะคะ รัฐบาลก็ถือว่าเป็นวาระเร่งด่วน แล้วทุกภาคส่วนเนี่ยก็ร่วมมือช่วยกันอย่างเป็นบูรณาการเลยนะคะ
อืม
แล้วก็รวมถึงเป้าหมายที่เมื่อกี้ทางคำถามใช่ไหมคะ ก็คือมีเป้าหมายที่ให้การเผาลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับ
รวมถึงทั้ง สิบ ป่าอนุรักษ์ สิบ ป่าสงวนที่ท่านพัชรวาทนะคะ
อืม
ได้กำหนดเป้าหมายไว้
ครับ
นะคะ ให้มีการเผาน้อยลง รวมถึงกำหนดวันนะคะ ที่จะต้องลดลงเป็นมาตรฐาน
อืม
เช่นที่ว่าเมื่อกี้จังหวัดนั้นมีจำนวนวันเยอะอย่างเงี้ยต้องลดลงค่ะ
อ่า น่านลำปางอะไรพวกนี้ต้องลดลงให้ได้
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ ทีนี้ปัญหาฝุ่นที่เราควบคุมยาก ฝุ่นมันมาข้ามแดน
ค่ะ อ่า
ท่านรอง ท่านรองพึ่งจะแก้ยังไงฝุ่นมาข้ามแดนเนี่ย
ค่ะ ก็อย่างที่เมื่อกี้เรียนนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง ที่ว่าท่านท่านพัชรวาทเป็นประธานในการเข้าประชุมแก้ไขปัญหานี้นะคะ
ครับ
ก่อนเข้าประชุมเนี่ยท่านได้มีการปรึกษาหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ของสปป.ลาว
อ๋อของลาวครับผม
อ่าใช่ มีการเอ่อเร่งรัดจัดทำแผนนะคะ ให้มีการแก้ไขปัญหาหมอกควันข้ามแดน หรือว่า Joint Plan of Action นะคะ ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ฟ้าใส
ครับ
Clear Sky Strategy นะคะ ก็มีการร่วมไม้ร่วมมือกันกับประเทศเพื่อนบ้านใช่ไหมคะ
อืม
รวมถึงมีการใช้เทคโนโลยีอวกาศนะคะ และนวัตกรรมต่างๆนะคะ เข้ามาดูแลในส่วนนี้นะคะ รวมถึงมีการรายงานสถานการณ์ในระดับอาเซียนอีกด้วยค่ะ
ครับ
แล้วก็มีการแบบจุดตรวจแผนที่มันจุดที่มันร้อนจุดที่มันแบบเกิดความเสี่ยงบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
ฮอตสปอตพวกนี้นะ
ใช่ค่ะ
ครับผม คือวันนี้เองท่านรองครับ เราเห็นท่านนายกเดินทางไปกับท่านรองพัชรวาทด้วย
ค่ะ ค่ะ
ไปที่เชียงใหม่ คุณผู้ชมครับ เรามีเสียงที่ท่านนายกได้ให้นโยบายกับทุกภาคส่วนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เรื่องการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า นี่แหละ รวมไปถึงปัญหาหมอกควันและไฟป่าด้วย เดี๋ยวชวนท่านรองพึ่งและคุณผู้ชมไปฟังเสียงท่านนายกพร้อมๆกันเชิญครับ
ยืนยันนะครับว่ารัฐบาลนี้จะให้ความสำคัญอย่างต่อเนื่องกับเรื่องอากาศสะอาด เพราะว่า ถ้าคิดดูจริงๆแล้วเนี่ย สิทธิพื้นฐานของมนุษยชนเนี่ย เราเรียกเรียกร้องกันหลายเรื่อง นะครับแต่เรื่องที่มัน simple ที่สุดแล้วเราควรจะได้สุดก็คือ อากาศสะอาด ซึ่งเป็นของฟรีเนี่ย ถ้าเกิดรัฐบาลไม่ให้ความสนใจถ้าเกิดไม่สามารถทำให้มันดีขึ้นได้เนี่ย ผมว่าเรามีปัญหารัฐบาลนี้จะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ เป็นเรื่องแรกๆครับเมื่อคืนนี้ผมมาถึงที่นี่นอกจากไปงาน ลอยกระทงยี่เป็งแล้วผมก็ พาบริษัทเทสลามาด้วยซึ่งมาซึ่งทุกท่านทราบดีว่าบริษัทเทสลาเป็นบริษัทผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่ขนาดใหญ่ ที่สุดในโลกบริษัทหนึ่งจะมาสร้างโรงงานที่ประเทศไทยการที่เรามาใช้รถ อี วี เยอะขึ้นเนี่ย ก็จะสามารถทำให้ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดจาก รถยนต์เนี่ยลดน้อยลงไปเรื่องการเผาพวกผลิตภัณฑ์จากมาจากเกษตรมันเกิดจากเรื่องของเศรษฐกิจถ้าเกิดว่าเศษข้าวโพดหรือว่าซังข้าวโพดหรือตอข้าวทั้งหลายเนี่ย มีคนมารับซื้อออกไป นะครับแล้วก็เขาไม่ต้องใช้ ไม้ขีด ก้านเดียวเนี่ยแล้วเผาเนี่ย ผมเชื่อไม่มีใครอยากทำหรอกครับ นะครับตรงนี้ผมเชื่อว่าเป็นอะไรที่ทุกคนตระหนักดีถึงปัญหาที่มันจะเกิดขึ้น นะครับควันพิษที่มันจะเกิดขึ้นแต่ว่าเพราะว่าค่าใช้จ่ายที่สูงในการที่จะบริหารจัดการเรื่องของซากพืชผลเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นปัญหาใหญ่ option ในการที่เราจะมาทำนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของการเสนอเรื่องของการทำ soft loan เรื่องของการทำไรเดอร์อะไรต่างๆที่ที่ท่าน ที่ท่านพลโทวิรวัฒน์เสนอมาเนี่ยก็ก็เป็นเรื่องอะไรที่ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่เราต้องไปทำต่อ การที่ต้องทำงานร่วมกันระหว่างภาคประชาชนฝ่ายความมั่นคงเองนะครับก็ต้องขอขอขอบคุณกองแม่ทัพภาคที่สามทางทางกอรมนแต่ว่าเรามีกำลังพลเหลือเรามียุทโธปกรณ์เหลือ ของเหล่านี้ก็มาช่วยในแง่ของการที่ลด ปัญหาเรื่องไฟป่าหรือมาทำงานกับประชาชนดูแลทุกสุขของเขาได้ดีขึ้นตรงนี้ผมก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับก็ให้ทางทหาร มาช่วยทางด้านการเกษตรนะครับหรือหรืออย่างเช่นที่ท่านเมื่อกี้ท่านนำเสนอไปเรื่องของการป้องกันไฟป่าก็ถือเป็นเรื่องสำคัญ เวลาจะเดินทางไปไหนคุณก็เช็คสภาพอากาศ นะครับผมจำได้เลยเดือนมีนาคมปีที่แล้วเนี่ย ผมเช็คค่าฝุ่นเนี่ย top สิบของโลกเนี่ย ห้าที่อยู่ที่ภาคเหนือ ตรงนี้ท่านไม่ต้องมาบอกหรอกว่าทำไมถึงการการท่องเที่ยวถึงไม่ถึงไม่ดีเท่าที่ควร รัฐบาลเองก็ออกวีซ่าฟรีให้จาก คนจีนนะครับอินเดียไต้หวันคาซัคสถานซึ่งถือว่าเป็นเป้าหมายหลักในการที่จะให้กระตุ้นการท่องเที่ยว แต่ว่าเข้าไปกรุงเทพ เข้าไปภูเก็ต อากาศก็ดีกว่าเชียงใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆภาคส่วนมาเยอะขนาดนี้เนี่ยมาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ขนาดนี้เนี่ย นะครับ ผมมั่นใจครับ ว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยต้องดีขึ้นนะครับเรื่องเพื่อนบ้านก็เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเราบริหารจัดการเรื่องของเราเองได้เนี่ยแต่ว่าเรื่องของทิศทางลมการเจรจาทวิภาคีกับทางลาว นะครับทางผมเองก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วมีการพูดคุยกันเป็นเรื่องแรกๆเป็นเรื่องหลักเลย เรามีพรบอากาศสะอาด เรามีทุกหลายภาคส่วนที่มาใช้เวลากันวันนี้อย่างจริงจังเนี่ย แล้วเพื่อนบ้านเราเนี่ยไม่ทำให้หรือในทุนจากบ้านเรา ไปทำมาหากินในประเทศเขา แล้วก็ไม่ให้ความสำคัญ กับเรื่องนี้ รัฐบาลนี้ก็ยอมรับไม่ได้ครับอย่างอย่างที่เมื่อกี้ตัวเลขบอกอะ มาจากลาวกับมาจากพม่าก็เยอะ เราเองเราก็ไปหาทางที่จะเข้าไปพูดคุยกับเขา นะครับเพื่อที่จะ ให้เขาเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ เรื่องของภาค ประชาคมทาง เอ็น จี โอ เองก็มีข้อเสนอแนะที่ดีมานะครับผมว่าก่อนที่จะของงบประมาณขอที่ซื้อเครื่องจักรอะไรเลยเนี่ย เราประสานงานกับฝ่ายกอรมซิว่าเขามียุทโธปกรณ์เหลืออยู่หรือเปล่า นะครับเราลองทำงานกันใกล้ชิดนิดนึงนะครับผมฝากทางท่านแม่ทัพภาคที่สามด้วยแล้วกัน นะครับว่าประเด็นนี้ก็ขอให้มา ดูดิซิว่าเรามี ยุทโธปกรณ์เหลือไหมแล้วเรามาทำงานร่วมกับภาคประชาคมภาคภาคประชาชนให้มากยิ่งขึ้นต่อไปด้วยในอนาคต
นั่นคือบรรยากาศเมื่อช่วง บ่ายๆที่ท่านนายกไปที่เชียงใหม่ได้มอบนโยบายหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่อง
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ให้ทุกมิติทำงานอย่างเต็มที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
พอทีนี้กลับมาที่ทางเรากันบ้างเมื่อสักครู่ฟังแนวทางพอพอสมควรแล้วทีนี้ประชาชนจะติดตามสถานการณ์ฝุ่น
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ต้องทำยังไงบ้างครับ
ค่ะก็มีศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศที่กรมควบคุมมลพิษนะคะให้ คอยให้ข้อมูลรายงานแบ่งเป็นสี่ระดับนะคะระดับที่หนึ่งก็ประจำวันนะคะก็มีการ forecast ไปในทุกวันนะคะระดับที่สองก็เป็นระดับประจำสัปดาห์นะคะก็จะมีการ
ครับ อืม
forecast ล่วงหน้าเจ็ดวันนะคะระดับที่สามก็คือเหมือนกรณีพิเศษหากมีวิกฤตนะคะในในช่วงนั้นนะคะแล้วก็ระดับที่สี่นั้นก็คือให้ความรู้ความเข้าใจกรณีที่มีประเด็นในสังคมนะคะทั้งนี้ประชาชนนะคะสามารถดูข้อมูลสอบถามได้นะคะที่ทาง Facebook Live และสายด่วนกรมควบคุมมลพิษนะคะหนึ่งหกห้าศูนย์นี้นะคะ ขอแถมนิดนึงค่ะ
เอาเลยจ้ะ
รัฐบาลนะคะโดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะก็คือเหมือนสนับสนุนนะคะนวัตกรรมเช่นอาจจะอยากให้มีเครื่องพัฒนาเครื่องกรองอากาศขนาดใหญ่
ครับ อืม โอ้นี่หลายคน <laughs> สนใจ
อ่าใช่ไปในพื้นที่เปราะบางนะคะรวมถึงสถานศึกษานะคะแล้วก็พัฒนานวัตกรรมดับไฟป่าค่ะเจ้าหน้าที่นะคะอาสาสมัคร พื้นที่เสี่ยงภัยนะคะก็อาจจะต่อยอดนำผ้ากันไฟนะคะมาเป็นชุดกันไฟเนาะแล้วก็สเปรย์ดับไฟต่างๆนะคะรวมถึงเอ่อเปิดรับฟังข้อเสนอของภาคเอกชนนะคะ
ครับ อืม
ให้ร่วมกันเสนอแล้วก็เสนอแนวทางพัฒนาแก้ไขร่วมกันด้วยค่ะ
ครับ
ก็อยากจะบอกนะคะว่าทางรัฐบาลนะคะได้ให้ความสำคัญกับปัญหาของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะตั้งใจว่าจะให้ทุกคนได้รับอากาศบริสุทธิ์ซึ่งเป็นสิทธิพื้นฐานของมนุษย์นะคะแล้วก็ อยากจะให้รู้ว่าทำงานหนักกันจริงๆ แล้วก็เป็นแบบบูรณาการทุกภาคส่วน ร่วมไม้ร่วมมือร่วมใจกัน เรียกได้ว่าตั้งใจเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนเลยนะคะ ยังไงก็ฝากส่งแรงใจแรงเชียร์ให้รัฐบาลบ้างนะคะ เพราะว่าทุกๆคอมเมนต์นะคะ ถ้าเกิดว่าเออตรงนี้รัฐบาลทำดีแล้ว แล้วแบบเออเชียร์กันเข้ามาหรือบอกมาว่าเนี่ยคือทำดีแล้วนะอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ชื่นใจแล้วก็รู้สึกว่าเออเป็นแรงผลักดันให้ยิ่งจะตั้งใจรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
ครับก็ต้องส่งกำลังใจให้ทุกภาคส่วนทั้งทีมภาครัฐทีมภาคประชาชนเพราะปัญหานี้เป็นปัญหาที่ปรบมือข้างเดียวไม่ดังมันต้องปรบมือพร้อมๆกันหลายๆข้างนะถึงจะแก้ได้แล้วก็เชื่อว่าแนวทางแบบนี้แหละที่จะสามารถนำไปสู่เป้าหมายที่เราวางไว้ให้อากาศบ้านเมืองเราดีขึ้นและคุณภาพชีวิตมันจะดีขึ้นตามมาตามที่ท่านนายกบอกตามที่ท่านรองพึ่งบอกนะครับเอาทิ้งท้ายกันหน่อยช่วงไฮไลท์สุดสัปดาห์ประจำสัปดาห์นี้ท่านนายกเราไปที่ไหนกันบ้างท่านรองพึ่งครับกำหนดการเป็นยังไงฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ ท่านนายกนะคะ ก็ลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ก็ไปดูเรื่องโครงการเขื่อนต่างๆ รวมถึง โอท็อป ด้วยนะคะ และก็วันที่ หนึ่ง ธันวาค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ มีภารกิจในการลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะ รวมถึงนะคะ มีการดูฝึกซ้อมแผนปฏิบัติแผนบริหารจัดการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลนะคะ และก็วันที่ สาม ที่ สี่ ค่ะ ก็เป็นเหมือนครม.สัญจรเนาะ
ครับ
จังหวัดแรกก็เป็นจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
โอ้
ด้วยเหตุผลที่ว่าอาจจะประชากรนะคะ มีรายได้ต่ำต่อหัวมากที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นปัญหาภัยแล้ง เรื่องยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ไปดูกันค่ะ
ครับก็อย่าลืมติดตามภารกิจท่านนายกรัฐมนตรีผ่านทางช่องทางทุกช่องทางของกรมประชาสัมพันธ์ของสำนักโฆษกทางไทยคู่ฟ้าด้วยนะครับแล้วก็ท่านโฆษกเองทีมท่านโฆษกท่านรองเองก็จะคอยอัปเดตสถานการณ์เหล่านี้มาถึงพี่น้องประชาชนถ้าคุณผู้ชมฟังแล้วมันน่าจะเป็นแนวคิดเป็นประโยชน์หลายๆเรื่องสำหรับการติดตามข่าวสารภาครัฐอย่างเต็มที่โดยเฉพาะการเห็นจุดโฟกัสที่ท่านนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่บ่อยจริงๆครับสำหรับช่วงนี้ในการดูแลพี่น้องประชาชนคนไทยวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านรองพึ่งมากนะครับที่มาร่วมรายการกับเราเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเป็นท่านรองโฆษกหรือว่าท่านโฆษกมาเองเดี๋ยวเรารอดูติดตามชมว่าเป็นเรื่องอะไรและท่านไหนจะมาด้วยนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับหมดเวลาแล้วครับกับเรื่องดังหลังข่าว Special กับทีมโฆษกรัฐบาลวันนี้ผมปฏิพัทธ์ เข็มทิศและท่านรองพึ่งเกณิกาอุ่นจิตพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนครับขอบคุณที่ติดตามรับชมวันนี้สวัสดีครับ